สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะครับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาก็แบบบ้านอีกแล้วทุกคนเอ้ย
สบายดีมาแล้วกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านลาบเนื้อให้เพิ่นสกเด็ก
มามาพี่น้องกับข้าวมื้อนี้มีซองย่าง อย่างเดียวแต่ว่ามีซองแบบพี่น้องเอ้ย ก้อยขมฝีมือแม่บ้านอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ของของข่อย ของดิบอันนี้ของแม่บ้านพี่น้อยมันคั่วพี่น้อยลาบคั่วผักกับผักแกมมีหลายอย่างหลายแนวทุกคนเต็ม เต็มผักเขา ผักกาดขาวผักชะเดา แล้วก็ผักชี แล้วก็อีกอย่างอันนี้
ยังหรอกข่อยลงมือก่อนเด้อพี่น้อง
ผักกาด โอ้หลายอย่างหลายแนวทุกคนมามาแซ่บๆกันก่อนจะลงมือก็ฝาก กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะทุกคน มามาแซ่บๆกัน บัวลายใหญ่ห้าง หลายอย่างหลายแนวผักกับผักแก้มก็ได้นี่ก็พริกสดน้ำพี่น้อง มื้อนี้มีสองอย่าง ตัวดิบกับตัวสุกพี่น้อง กับพริกสดน้ำนี้คำแรกแหกมัน มามาทุกคน
ตำแตงนำเด้อพี่น้อง
อืม
อืม อืมขมอร่อย
อืมพริกสดน้ำเนี่ยมามาอืม
สมิก ผักสมิกพี่น้อง
อืมผักสมเม็กน้ำ หลายอย่างหลายแนว กินลาบขมคือเก่าหน่อยชื่อมือแม่บ้านเนี่ยแซ่บ อืม หลายอย่างหลายแนวฟักกัด เต็ม เต็ <coughs> มผ้าขาวเต็มถาด มามามาแซ่บๆน้ำกัน พี่น้องอ่ะ อืม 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 คำใหญ่ๆ อืมผักสะเดา ต้องเป็นมันงามคักอีดีพี่น้องเอ้ย
สองอันยี่สิบ
มันฮอดยามมันแล้ว บืดกินสะเดาก็ได้
อืมเป็นของละ
ตอนเป็นใหม่ๆเนี่ยโอ้แพงเป็นแพง
อืมยอดเยี่ยม ก็สิบบาท
อืม คำใหญ่ๆเว้ย อันนี้ตำแตง อืมพริก พริกก็กรอบกรอบทุกคนนะ อืม
มันเป็นยา
อืม คำใหญ่ๆทุกคน กินลาบที่มือแม่บ้านทุกคนเอ้ยคักขนาดนั้น อืม อืม อันนี้เป็นตับเจอคน อืม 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 <coughs> ประมาณคุยกันคน คุยกันแห้งๆ บอกกันคือคนหูหนวกเห็นไหม อืม อืมตับเครื่องในทุกคน จังผักกาดอีกอย่างทุกคนเนี่ย
ต้มแต่มาม่าเหอะ
อันนี้ตำแตง อืม สิลองมึงต้มซุปมึงก่อนพี่น้อง รสชาติจะต่างกันเลย นี่ต้มซุป
มันสิหอมกว่าย่างกว่า
ตัวนี้นัวกว่า แต่ว่าตัวนี้มัน มันสิเหนียวจักหน่อย เพราะว่ามันมันสุก มันสิเหนียว อันนี้นุ่ม อืม
มันก็แซ่บเป็นคนละอย่าง
อืม
ขมเป็นยาไปแล้ว ก็มันกินเบิด มาบุญ
นี่พี่น้อง หลายอย่างหลายแนวผักก็ได้ อืม เอาพี่น้องเอ้ย คำสุดท้าย เอาตับมัน กับพริกนี่มาพี่น้อง กินยำได้ก็บ่เบื่อทุกคนเลยแซ่บคักเลย วัวลงลาบลงก่อน นะพี่น้องเอ้ย อิ่มน้ำสำราญ เจียงแป๊บ เบิด แต่ว่าตัวซุกนี่แม่บ้านกินคนเดียว เรือหลายอยู่ อ่ะพี่น้อง ผักกับเรืออยู่ อิ่มน้ำสำราญคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่แล้วทุกคน เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย